เสียงอะไรวะ พ่อจะถ่าย เดี๋ยวถ่ายรูปแม่ตรงนี้หน่อยนะ เชอรี่เป็นแถวเลยค่ะ อุ้ย เสียงฟ้า หัดเดินคนเดียวให้เป็น เพราะไม่มีใครเดินไปกับเราตลอดได้หรอก เรือโบราณ ที่พุทธยานหลวงปู่ทวด เก่าแก่มากเลยค่ะ มีหลายรูปแบบ น่าจะเป็นเรือเก่าที่เขาเก็บมาอนุรักษ์เอาไว้นะคะ มีแบบฝาปิดด้วยกับไม่มีปิด น่าจะยังใช้การได้อยู่นะ ทำจากไม้ นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งวัด นี่เดินไม่ไหวนะคะ ต้องขับรถเข้าไปดู อันนี้ฝั่งของวัดใช่ไหมพ่อ
ใช่
แต่ก็เชื่อมต่อกันนะ ไม่รู้ใครบริจาคมาเนาะ ก็ผู้สร้างเป็นใครเราก็ยัง ไม่รู้ประวัตินะแต่เราต้องไป search หา ฝั่งของวัดก็ใหญ่โตไปทางไหนดี ขับรถวนดูกันแล้วกันมันกว้าง เดินไม่ไหวพี่น้อง นี่เลยโบสถ์ เข้าไปด้านในจะมีโบสถ์อยู่ตรงกลางแล้วก็นั่น ศาลาเหรอสองข้างเหมือนกันเลย
ใช่ศาลาการประเรียน
ศาลาการประเรียนขนาบข้างสองข้าง ก็มีโบสถ์อยู่ ประมาณนี้เขา ไม่มีพระอยู่หรือเปล่า
มี
มีอยู่ข้างหลังนะมีกุฏิ ใช้เป็นที่เรียนของพระแน่ๆเลยพ่อ
ใช่
หรือยังไง ดูแบบ
กองทัพบกมาทอดกฐินทุกปี
ดูร้างๆหรือเปล่า
อันนี้ใหม่ไงนู้น
เพิ่งจะสร้าง นี่เราก็จะขับออกไปนะคะมีด้านหลังอีกกว้างเลย
ออกเลยใช่ไหม
ออกเลยปะ
หมดแล้วสุด
เพราะว่า ข้างในเราไม่รู้จะไปทำอะไร นี่เลยค่ะ ก็กว้างประมาณนี้แหละมองออกไปก็จะเห็นหลวงปู่ทวดอยู่ตรงนู้น นี่ เป็นแบบนี้เลย วัดอยู่ด้านหลัง เข้ามาดูอย่างนี้ทีนะเนี่ย แต่พ่อเคยมาทอดกฐินแล้วใช่ไหม
ใช่ สองสามครั้ง
กองทัพบกดูแลอยู่ใช่ไหม แต่ไม่รู้ใครบริจาคให้อะ เราก็ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ที่นี่ก็จะปลูกต้นไผ่เยอะหลายล้อมเลยต้นไผ่ วัดก็ออกเป็นแนวแนวจีนไทยจีนผสมกันนะ แบบไทยจีนโบราณ ข้างก็จะเป็นทุ่งนาชาวบ้าน ชอบต้นไผ่อะดูร่มเย็นเป็นสุขมากๆเลย คนจีนเขานิยมปลูกต้นไผ่ไว้เพราะเย็นแล้วไผ่อะ แตกกอแตกเหล่าแตกกอออกไปได้ดีใช่ไหมทำกิจการอะไรก็ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เจริญงอกงาม กิจการเจริญ ใหญ่โตแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเหมือนต้นไผ่ แตกหนอแตกกอออกไป นี่ค่ะ ตอนเย็นน่าจะเย็นสบายมากๆถ้าเราต้องมาตอนแดดร่มลมตกเนาะ
อืม
นี่เรามาถึงนี่บ่ายสองชนิดที่ว่าแดดแรง แดดหน้าหนาวใครๆก็รู้ว่า มันแรงแค่ไหน ออกแล้ว หอศิลป์กรุงสยามบ้านไทยมหาราชอะไรเนี่ยบอก